เปิดภาพล่าสุดวินัยไกรบุตร หมออธิบายชัดป่วยเป็นโรคอะไร เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้กับนักแสดงชื่อดังอย่างเมฆวินัยไกรบุตร จากที่ทราบกันว่ามีอาการป่วยโรคตุ่มน้ำพอง อาการเป็นๆหายๆและก็มีคลิปที่นอนบนเตียง ไม่สามารถลุกกินข้าวเองได้ มีคนคอยป้อนข้าวป้อนน้ำ นอกจากนี้ก็มีคลิปที่รักษาตัวอยู่กับคุณหมอ เพื่อเปลี่ยนถ่ายพลาสมา คุณหมอเผยว่าเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเอง มีปัญหาเกี่ยวกับฮีโมโกลบิน หมอแนะนำให้ถ่ายภาพพลาสมาสักประมาณ 3 เดือน เพื่อให้โรคสงบอย่างน้อย 6 เดือนถึง 1 ปี เพราะถ้าโรคสงบเกิน 6 เดือน โอกาสที่จะกลับมาเป็นจะน้อยลง ล่าสุดเขาได้โพสต์คลิปตัวเองอีกครั้งผ่านอินสตาแกรม @วินัยไกรบุตร ที่สามารถลุกขึ้นมานั่งได้บ้างแล้ว หากเพื่อนชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ feel ก็ดีนะไม่ได้มีอะไรเพียงแต่ผิวแค่นั้นเองเพราะว่าไม่ได้ทานข้าวแล้วก็ อาจจะใช้เวลาหน่อยเรื่องของการนอนนิ่งๆครับ หมอบอกว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ4-8 ชั่วโมงถึงจะได้รู้สึกความรู้สึกจะได้บอกตัวเองได้
อ่า ครับคือเวลาที่เราในกรณีของโรคที่เป็นจากอิมมูโนโกลบูลินเนี่ยเวลาที่เราเคลียร์ให้ง่ายง่ายว่าเหมือนเราเคลียร์ขยะเสียออกจากบ้านไปเนี่ยในความรู้สึกของคนไข้เนี่ยจะรู้สึกถึงความแตกต่างประมาณ 24-48 ชั่วโมงจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันดีขึ้นนะถ้ามันดีก็จะดีขึ้นรู้สึกว่ามันจะ มี feeling ที่ดีขึ้นในประมาณนั้นนะครับและอาการเนื่องจากว่าของอาการผ่านผิวหนังเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการสมานหน่อย
ครับ
ซึ่งโดยทั่วไปแล้วประมาณสักอาทิตย์หนึ่งถึงจะเห็นว่าคนภายนอกจะเห็นความแตกต่าง นะว่ามันเริ่มดีขึ้นหรือเปล่านะครับคำถามคือว่าต้องทำบ่อยไหมตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าในกรณีของคุณวินัยอ่ะเป็นโรคที่เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าโรคเนี่ยมันจะ
คือแล้วแต่เคสแล้วแต่คนไป
แล้วแต่เคสแล้วแต่คนใช่ ถ้าโดยทั่วไปถ้าไม่ปัญหาอะไรเนี่ยเราแนะนำว่าจะทำสักประมาณ3
ภูมิคน
เดือนในกรณีที่โรคภูมิแพ้ตัวเองอ่ะผมแนะนำว่าให้ทำให้โรคมันสงบอย่างน้อยมา6 เดือนเป็นต้นไปถึง1 ปีเพราะว่าหลักการของเราคือว่าถ้าโรคภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยสงบเกิน6 เดือนเนี่ยโอกาสที่กลับมันจะน้อยลง นะครับอันนี้ตามภาษาแพทย์เราก็ต่อรองสักปีนึงแล้วกัน
ครับเดี๋ยวมาดูกันครับมาดูกันครับว่าถ้าเกิดว่าผมหายเนี่ยถ้าผมดีขึ้นเดี๋ยวผมจะ
มาดูกัน
แนะนำนะแนะนำแฟนคลับแนะนำคนไทยแนะนำคนที่เป็นเหมือนผม จะได้ไม่ต้องมานอนเป็น4-5 ปี3 ปี10 ปีมานอนกินสเตียรอยด์อย่างเดียว เรามีทางเลือกใหม่นะครับก็มาได้ที่โรงพยาบาล จุฬารัตน์ 9นะที่ศูนย์ความงามของเขานะครับไปติดต่ออาจารย์หมอได้นะครับฝากไปด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับถ่ายครับผมครับ